ราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณมีการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนศึกษาต่อการเรียนคอร์สออนไลน์การหาความรู้การต่อยอดความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆของตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะมีโอกาสที่การงานจะเติบโตได้นะคะก็โดยเฉพาะ เป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะ อาชีพที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจขายของหุ้นส่วนหลายๆหุ้นส่วนนะคะผู้ประกอบการแบบเนี้ยจะค่อนข้างโอเคมากการเงินมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเกี่ยวกับความสวยงามนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเปย์ความงามให้ผู้หญิงก็ได้สุขภาพนะอาจจะต้องระวังทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะแล้วก็ ดื่มน้ำให้มากๆมากับความรักถ้าเป็นคนโสดนะคะต้องบอกว่าก็เจ้าชู้พอตัวอยู่นะชาวราศีพิจิกนะก็คุยหลายคนนะคะคุยเผื่อเลือกแล้วเราเป็นคนที่ คัดคนเข้ามาเพราะ